สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ ว่างค่ะ ก็เลย อ่า อะไรอ่ะ จะมารีวิวมาร์คมาร์คปิดหน้าค่ะ พอดีช่วงนี้สิงคโปร์มันก็ลดแล้วเนาะโควิด สิบเก้า แล้วก็มาร์คอะไรมันก็ถูกแล้ว วันนี้ก็เลยจะมา รีวิวมาร์คปิด หน้าที่เรามีอยู่ค่ะ ก็มีทั้งหมดประมาณ พอดีมันถูกค่ะ ก็เลยซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ไม่ได้มาขายนะคะ เอามารีวิวที่มีอยู่ค่ะ อันนี้ยี่ห้อเดียวกัน นี่ยี่ห้อเดียวกัน ก็มี มีทั้งหมด นี่ค่ะ นี่ก็ยี่ห้อเดียวกัน นี่ได้มาฟรีสองกล่องนี้ได้มาฟรีค่ะ สองกล่องนี้ได้มาฟรี อ่าเพื่อนสามีเขาให้มา ทั้งหมดมีสี่ ห้า หก เจ็ดมีเจ็ดกล่องค่ะพอดีมันถูกก็เลยซื้อมาเก็บไว้ เราก็ไม่รู้ว่าโควิด สิบเก้า มันจะระบาดอีกมาเมื่อไหร่เนาะก็เลยซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ อ่าแพงมั่งถูกแม่งมั่ง นี่สิบสองเหรียญค่ะ ซื้อเก็บไว้ เดี๋ยวให้ดูข้างใน เอากล่องนี้ก่อนเนาะ ให้ดูเฉยๆค่ะไม่ได้มาขายนะคะ ถือว่าพูดคุยกันค่ะสีเหลือง ห้าสิบชิ้นค่ะกล่องหนึ่งมีห้าสิบชิ้น ไม่ได้ขายนะคะบอกก่อนนะคะไม่ได้ขายค่ะซื้อเก็บไว้ค่ะ ก็ธรรมดาเนาะ แล้วก็นี่นี่สวยค่ะเห็นมันสวยมีมีเป็นสีเป็นสีด้วย นี่อ่านี่กล่องสิบเหรียญค่ะ ดูแกยังไงอันนี้สวย อ่ามีกระดาษให้ด้วยมีอ่าการันตีให้ด้วย นี่ค่ะมันสวยอ่ะ มีเป็นลายเป็นอย่างนี้ด้วยลายลายเสี้ยวพระจันทร์ นะ ไม่ได้ขายนะคะบอกก่อนนะคะเอามารีวิวให้ดูค่ะ <laughs> แล้วก็สองกล่องนี้เหมือนกัน นี่กล่องละสิบเหรียญค่ะ ซื้อมากล่องละสิบเหรียญ นี่สีเหลืองเหมือนกันแต่สีเหลือง ไม่รวมที่อู้นี่สวยอ่ะซื้อมายังไม่ได้ อุ้ยสีเหลืองสวยอ่ะเนี่ย ไม่รู้เห็นไหม อู้แต่ข้างในไม่เห็นในในในกล้องไม่เห็นสีเหลืองสวยแต่สวยมาก สวยอ่ะ แล้วก็มีมีสีดำด้วยค่ะ สีดำเดี๋ยวจะกลับไปซื้อสีดำอีก เพราะเวลาเราใส่เสื้อผ้ามันจะได้เข้ากันง่ายๆไง ลูกชายก็ชอบด้วย แล้วก็นี่สีดำค่ะ สีดำใช้ไปได้หลายหลายชิ้นละ นี่ค่ะ สีดำ แมทก็ใช้ครั้งเดียวแล้วก็ทิ้ง ใช้เดียวครั้งเดียวก็ทิ้ง เพราะว่าพอดีว่าทำไมซื้อเก็บไว้ เพราะว่าสามีกับลูกชายต้องออกบ้านทุกวันทุกวัน เขาออกบ้านทุกวันนะสามีต้องใช้ทุกวัน สี่กล่องละ ห้ากล่อง นี่ยังไม่ได้ นี่ยัง อันนี้ถูกค่ะ นี่ห้าเหรียญ เห็นมันถูกก็เลยซื้อมา เหมือนกัน กล่องหนึ่งมีห้าสิบชิ้น นี่ค่ะ ส่วนมากก็มาจะมาจาก อ่า นี่มาจากไชน่า มาจากเมืองจีนค่ะ บางกล่อง กล่องนี้รู้สึกจะมาจาก อ่า เวียดนาม มาปิดหน้าที่สิงคโปร์นี่ส่วนมากจะเป็นของเวียดนามกับของ อ่า เมืองจีนค่ะ แล้วก็นี่อีกสองกล่องเหมือนกัน นี่ได้มาฟรี เพื่อนเฮียจ๋าก็ให้มา อุ้ย อันนี้เขาไม่ ไม่ใส่อะไรเลยอ่ะ นี่เขาไม่ ไม่นี่อะไรเลยอ่ะ ไม่ ไม่ห่อเป็นกระดาษเลย ของฟรีเนาะ แล้วก็มี อ่า นี่เหมือนกันค่ะ มีทั้งหมดหกเจ็ดกล่อง นี่ก็เหมือนกัน สีฟ้า ที่ได้ว่าที่ว่าได้มาฟรีอะค่ะ ก็เขาก็ไม่ห่อไม่อะไรมา เป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย แล้วก็มี อ่า ที่ของรัฐบาลให้อีกค่ะ ของรัฐบาลให้ อ่า เป็น มามีเป็นถุงเลยค่ะนี่ มีเป็นถุงเลยค่ะ เนี่ย แจก อ่า แม่ปิดหน้า เป็น เป็น อ่า <laughs> มาร์คปิดหน้า นี่ที่รัฐบาลแจกถุงเมื่อคราวที่แล้ว นี่อะไร อ๋อ เป็นผ้าอย่างนี้ก็มีดูดิ นี่เป็น อ่า มาร์คปิดหน้าผ้า ที่เขาแจกไง ปิดอย่างเงี้ย แต่มันหายใจไม่ค่อยสะดวกอ่ะ มันอย่างเงี้ย แต่ตรงนี้ดีนะ มีที่ปิดจมูกด้วยนะ อืม นี่ เห็นไหม แต่มันร้อน มันร้อนก็เลยเก็บไว้ ก็เลยไม่ได้ใช้ แล้วก็นี่มีอย่างนี้ นี่ดู อ่า นี่เป็น เป็นนั่นไง เป็น อ่า มี เดี๋ยวแกะให้ดู มีที่แกะด้วยนะ อ๋อ นี่เป็นผ้า นี่เป็น โอ้ย เป็นผ้า นี่เป็นอะไร โอ้ย อย่างนี้ได้เยอะเลยที่รัฐบาลแจก สามคนนะ คนละสองอัน สองอัน นี่ก็เป็นผ้า อันเอออันนี้ไปซื้อของเขาแจก อันนี้ก็เป็นผ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดูเป็นชิ้นๆที่เปิดคราวที่แล้ว ที่มันอ๋อ นี่ค่ะ นี่ก็มาเดี๋ยวให้ดู ที่มันอ่า เขาแจกตอนอ่าตอนอ่าวันชาติอะค่ะ แจกตั้งหลายอันคนก็ยังใช้กันอยู่นะ นะมีมีตาตรงนี้เห็นไหมอ๋อนี่ตรงนี้ นี่มันจะเป็นผ้า มาลื่นๆอ่ะ อืม อืมยางตรงนี้มันยืดดี อืมยางมันยืดดีนะเนี่ย อืมสบายจังอืม อืม มีกี่อันไม่รู้หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก เจ็ดโอ้นี่ไงที่เขาแกะ เจ็ดอันอันนี้เป็นผ้าค่ะ เจ็ดอันเก็บไว้นี่แหละ เวลาเราจะใช้เราก็เอามาใช้ เจ็ดอัน นี่เดี๋ยวเก็บ ตอนนี้มันถูกไงก็เลยซื้อเก็บไว้เก็บไว้เดี๋ยวจะไปซื้อมาอีกเพราะโลกนี้เราไม่รู้เนาะว่ามันจะอ่า จะเกิดขึ้นมาอีกได้เมื่อไหร่ ก็เลยว่าเออถ้าเห็นที่ไหนถูกอะบางทีเมื่อก่อน เห็นมันที่ไหนถูกอ่า เมื่อเช้านี่เห็นหกเหรียญว่าจะซื้อแล้วไม่ได้ซื้อเดี๋ยววันหลังก่อน บางทีเราไปเห็นถูกๆเนี่ยเราก็ซื้อเก็บไว้เพราะเราไม่โลกนี้เราไม่รู้ไงว่าจะมันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่เนาะก็เลยซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้แล้วก็นี่เป็นผ้าที่รัฐบาลแจกค่ะ แล้วก็นี่เป็นผ้าที่รัฐบาลแจกอันนี้มันเป็นจะเป็นผ้านะ อันนี้คอร์สไปซื้อของมันเลยแจกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ดู มันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถุงหนึ่งเราไปแจกเราก็เอาบัตรเอาบัตรประชาชนหรือบัตรอะไรใครมีบัตรอะไรก็ไปแลกเอาก็ไปกดเอา เขาว่าใช้ได้สามสิบครั้ง มีอ่ามีนี่ตรงนี้มีเลี่ยนเข้าเลี่ยนออกด้วยจะเอาสั้นเอายาวอะไรอย่างเงี้ยก็มีเหล็กด้วยเนี่ย มันหน้ากากอะแต่มันเป็นผ้านะ อย่างนี้ เนี่ยเราถ้าเราเราความความยาวเราไม่ได้เราก็เลี่ยนอย่างนี้แล้วก็ปิด อืม อย่างนี้ ก็โอเคอยู่นะ ก็ว่าใช้ได้สามสิบครั้ง ซักได้อันนี้ซักได้ค่ะ ตอนนี้มันถูกไง ก็เลยซื้อเก็บไว้ซื้อเก็บไว้ เห็นก็ซื้อไว้ เราก็เอามาเรียงกันว่าอ่าที่ไหนที่เราจะนี่ละ อันไหนที่เราจะใช้ก่อนเราก็เอามาใช้ก่อน ที่มันยังไม่ ไม่ใช้เราก็กลัวมันก็มีหมดอายุนะ เราก็กลัวมันหมดอายุไง อันนี้อันนี้ซื้อมาอันละเหรียญเห็นมันถูกก็เลยซื้อมา แต่ใช้ไม่ค่อยดีอ่ะ มันมีเหล็กตรงนี้ดูดิ อ่ะ อย่างเงี้ย แต่ใช้ไม่ค่อยดี มันมีตรงนี้น่ะ เนี่ยมันต้อง ไปอย่างนี้ แต่ อืม เนี่ย ใช้ไม่ดีมันมันยังไงไม่รู้ ซื้อมาเหรียญหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร เก็บไว้ แล้วนี่อะไร อ่านี่ก็ซื้อมา อันนี้รัฐบาลแจก นี่คอร์สของคอร์ส ของคอร์สมันเป็นยังไง มีการันตีด้วยนะ มันเป็นผ้ายังไงไม่รู้ มีตาด้วย ให้แกะดู ไปพอดีไปซื้อของ โอ้ มันเป็นนั่นไง เป็นอย่างเงี้ย น่ะ อืม น่ะ นี่คอ ผ้านี้มันจะใช้สบายนะ เนี่ย แต่มันเหม็นน่ะ ไม่กินน่ะ ไม่กินค่ะ เนี่ย ไม่เป็นไร เก็บไว้ ไว้อีกหน่อย สมมติว่าโรคมันระบาดขึ้นมาอีก เราก็ใช้ได้เนาะ ตอนนี้มันถูกไง ก็ซื้อเก็บไว้ เก็บไว้ห้าเหรียญสิบเหรียญ พอดีช่วงก่อนตอนที่มันระบาดใหม่ๆอ่ะ อ่า ยี่สิบกว่า สามสิบกว่านะกล่องหนึ่งอ่ะ กล่องอย่างเงี้ย ห้าสิบอันอ่ะ บางทีสามสิบกว่า เคยซื้อมากล่องสูงสุด ห้าสิบสองเหรียญน่ะ ห้าสิบสองเหรียญเป็นบ้านเราก็พันกว่าแล้วค่ะ แพงอ่ะ โอ้ย กล่องหนึ่งพันกว่า แพงจะตายตอนนี้ วันนี้สิงคโปร์ ติดสามคน คน อ่า คนในพื้นที่คนหนึ่ง คนงานคนหนึ่ง แล้วก็นำเข้าอีกคนหนึ่ง เป็นสามคน เมื่อวานก็มี ไม่รู้จะ เมื่อวานเก้าคน ใน ในคนงานไม่มีละ แล้วก็มี อ่า มีคนในพื้นที่คนหนึ่ง หรือว่า อ๋อ แล้วก็มีนำเข้าอีกแปด เจ็ดคน ก็เป็นอยู่ทั้งหมดอยู่ อ่า เก้าคนเก้าคนตอนนี้ดีแล้วล่ะอืม ก็ไม่มีอะไรค่ะก็มาโชว์มารีวิวว่าแม็กที่เรามีอยู่อะค่ะ ก็เก็บไว้เพราะว่าโลกนี้เราก็ไม่รู้อะอย่างที่บอกเนาะไม่รู้เมื่อไหร่มันจะ เมื่อไหร่มันจะ ระบาดขึ้นมาอีกอย่างมาเลเซียตอนนี้กำลังระบาดขึ้นมาเยอะเลยวันหนึ่งหกเจ็ดร้อยคนหกเจ็ดร้อยคนสิงคโปร์ตอนนี้โอ้ตอนแรกๆ จิตตกเลยค่ะจิตตกเลยเพราะว่า โอ้ยมันเยอะวันหนึ่งพันสองพันพันหนึ่งสองพันเราก็ไปไหนก็ไม่ได้ เราก็กลัว ตั้งสองเดือนตั้งแต่ตั้งแต่เดือนมีนาเดือนมีนามา เราก็โอ้ยจิตตกวันหนึ่งพันสองพัน ไปไหนก็ไม่ได้ไปตลาดคนก็เยอะไปที่ไหนคนก็เยอะอะค่ะ ก็เลยโอ้ย มันน่ากลัวเราก็คิดโอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้านนะเนี่ย คนก็เยอะอะไรอย่างนี้ อืม เนาะ โอเคค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะก็เอามาให้ดูก็เอาไม่ได้ขายนะคะบอกก่อนนะคะก็เอามา อ่าเอามาว่าเรามีเท่าไหร่ เราเก็บไว้ เพราะว่าเรากลัวโรคมันจะระบาดขึ้นมาอีกเราก็เลย เพราะ มันไม่แน่โรคนี้ เนาะเราก็เลยเก็บไว้เก็บไว้เห็นมันถูกก็ซื้อไว้ อันไหนที่เราเราก็ดูก่อนนะเราก็เขียนมีติ๊กไว้อันที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็มีติ๊กไว้ว่า อันไหนซื้อมาก่อนเราก็ใช้ก่อน อันไหนซื้อมาทีหลังเราก็ใช้มาทีหลัง โอเคค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะมาแชร์แชร์แชร์ว่ามักที่เรามีเท่าไหร่มีเก็บไว้ยังไงค่ะก็เตรียมไว้เนาะอ๋อยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะเพราะโลกนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ตอนนี้ทั่วโลก ข่าวเมื่อเช้านี้บอกว่าที่อ่า ยู เอส ที่สหรัฐอเมริกาแปดล้านคนแล้วค่ะ ที่อ่าที่เป็นที่ติดเชื้อจะสิบล้านแล้วสิงคโปร์ห้าหมื่นคนค่ะ สิงคโปร์นะห้าหมื่นคน อืมน่ากลัวเนาะ แต่ตอนนี้โอเคแล้วค่ะสบายละ ไปไหนก็ไม่กลัวตลาดคนก็ไม่เยอะ แต่ว่าข้างนอกก็ยังต้องออกไปข้างนอกก็ยังต้องใช้อยู่เพราะถ้าเราไม่ใช้เขาไม่ให้เข้าแล้วก็ถ้าเราไปเอะอะโวยวายอะไรอย่างมันที่ในคลิปอะไรที่เขาว่าไม่ใช้อะไรที่ต่างประเทศอะนะ จะปรับอะไรเขาจะปรับคนไหนไม่ใส่สองร้อยค่ะ อืมสองร้อยบ้านเราก็สี่พันกว่าเกือบห้าพันละ เนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะสวัสดีค่ะ